สวัสดีครับ อยู่กับผม UNKNOWN PARTY กลับมาเจอกันอีกแล้ว กับการซ่อม figure ก็ไม่เชิง ทำความสะอาด figure แล้วกันครับผม วันนี้เราจะมาแก้เหนียวด้วย JAB Mess Eraser จาก JAB Studio ครับผม วันนี้เราก็จะมาลองใช้ดูว่ามันจะเป็นยังไง วันนี้น้องชื่อน้องอะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้วว่ะ นี่อาการเหนียว สังเกตดูที่ผิวก็รู้อย่างเงี้ยเหนียวมาแน่นอน เงาวับ เนี่ยฐานยังเป็นมันๆเลย เนี่ยมันเกิดจากการเก็บแล้วมันร้อน เนี่ยผมก็เหนียวตัวไม่ค่อยเท่าไหร่ ตัวที่มีสีอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ผมเนี่ยที่ไม่ได้ลงสีมามันเป็นเนื้อสีเลยก็เหนียวเหนียวอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันเลยครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ Unknown Party ช่องที่ใจเห็นเรื่องเดียวเกมของ
วิธีใช้เขาก็ให้ฉีดโฟมลงไป เดี๋ยวขอเรียงก่อนไอ้ที่มันมันมันหนักๆ โอเค เขาก็จะให้นี่ยังไม่เคยใช้เลยมา ฉีดโฟมลงไปตัวเดียวจะปวดกระป๋องเลยหรือเปล่า ก็พลิกหน่อยพลิกหน่อยพลิกปุ๊บพลิกพลิกพลิกโอเค แล้วเราก็รอจนฟองหมดครับผมเดี๋ยวรอฟองหมดแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับผม
A few moments later.
เอาละครับ สังเกตฟองมันเริ่มยุบหายไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ผ้านี่ครับผมเช็ด เริ่มจากปีกก่อนเลยที่เหนียวจะจัด อืมจับ สังเกตเมื่อกี้เงาเงาตอนนี้ไม่เงาแล้วนะ ไม่เหนียวแล้ว ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับ JAB Mess Eraser นี่ โอ้โห สวยงาม เออพอเช็ดออกแล้วปุ๊บไม่ไม่มีเหนียวเลย เนี่ยลื่นปึ๊ด เหมือนของใหม่เลย อืมแต่จับที่ฟองอ่ะจะรู้สึกว่าความเหนียวอ่ะมันติดออกมาจากฟองนะเราก็เช็ดไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหม กลายเป็นออกด้านๆหน่อยเหมือนกับสีจริงที่มันเคยเป็น มันจะไม่เงาเงาเพราะความเหนียวที่มันเป็นน้ำมันออกมาแล้ว ยิ่งเช็ดยิ่ง ลื่นไม่เหนียวเนี่ยลื่นเลยหายเหนียวอย่างไว นี่ฐานที่มีน้ำมันเราก็เช็ดออก ฐานมันไม่ไม่เหนียวหรอกแต่พอดีฉีดแล้วก็ฉีดไปเลยมันเป็นพลาสติกแบบนี้มันไม่มีสีไม่มีอะไรอยู่แล้วแต่เมื่อกี้มันเห็นมันมีน้ำมันเหนียวเหนียวติดมาหน่อยก็เลยเช็ดซะหน่อย นี่แง่งปีกหัวแง่งปีกหัว สบายขึ้นเยอะเมื่อก่อนต้องเอาไปล้างซันไลต์ทำนู่นทำนี่บางครั้งล้างซันไลต์แล้วเราเราไอเนี่ยเรา พยายามจะขัดมันเยอะบางครั้งมันทำให้ตัว figure เป็นรอยได้นะ แต่พอใช้อันเนี้ยเราแค่ใช้ผ้าเช็ดน้ำยามันออกอ่ะ มันก็หายเหนียวเลยเนี่ยตัวไม่เหนียวแล้วผมก็ไม่เหนียวอืมโอเค แจม นี่แล้วแล้วน้องก็หายเหนียวแล้วครับผม ประกอบมาสวยมากฟืบให้ดูยังไงนี่ ยังสวย ดูท่ายืนดูท่ายืนโอ้โหแอนด้วยแอนโชแอนโชนี่ โอเคสำหรับภารกิจวันนี้ก็สำเร็จเสร็จไปแล้วครับผม ผมไม่มีเหนียวแล้วนะใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมรอบหน้าจะมาทำอะไรอีกรอติดตามกันนะครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วจ้าน้อง สวยงามเรียบร้อยไปตั้งโชว์ต่อได้ครับผม